สวัสดีครับพี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมทุกคนมีหางปูหางปลาทุกคนนะคะเขาจะไปล่ำไรฝนนะครับพี่น้อง
ไล่หรือเอิญ
ไล่เอิ้นมาหยังเขาต้องไล่ออก แต่ว่าคือคึมเถอะล่ะสิไล่ไปอยู่ไสล่ะ
เบิ่งดีให้ แลกกับข้าไปได้
ขาวมากเลยมีแต่คนขาวขาว
อา
พอเป็นสุดเป็นสุดเนาะเนาะ
เอาฝ่ายจำฝ่าคนละคนว่ะ
ของไงป่าไม่ไม่ก่อนของหลาม
ฟ้าเขียว อันนึงฟ้าสว่าง อันนึงฟ้าเขียว อันนึงฟ้าฝนสิตก อันนึงฟ้าฝนสิออก
บ่อันนี้ฟ้าฝนบ่ตก
หือ
ฟ้าฝนบ่ตก
บ่
มันสิได้ไปเอาเงินน้ำพญาแถนที่ยายบึงมาเมื่อคืน
สุดคู่เนาะสุดม่วงเนาะไว้เป็นคู่เป็นคู่ได้พี่น้อง
ใช่
ดาวไล่ดาว
แจ้งเรื่องมื้อนี้
ดาวออกแล้วพี่น้องฝนบ่ตกดอกมีดาวแล้วจ้า
อันนี้เขาเรียกดอกตะแบกคู่ดอกตะแบกเคยได้ยินเพลงบ่ตะแบก
มาแล้วตาหางไม่งอน
บ่เกิดว่าท่าน
เขาวิ่งหางตาดีแท้พี่
ตัวมันออกมาเป็นไรนี่ที่แรกขีดไปออกกับงอนไปเลย
ต้องวิ่งหางตาต้องวิ่งกิ่วยังมาเพื่อนกิ่วตาตากินแล้วดึงกันไหมไปพี่ดิดึงไหมตา
เอาขนาดไหนนี่สิมาตั้งข้างๆเฮานี่
มันขับว่า
เพชรลำเพิ่นบอกอ๋ออ๋อเพชรลำเพิ่นเขาเจ้าของก็มาฮอดแนวเฮางานยกเลิกเนาะพี่น้องมันก็เลย มาทันเวลา
โอ้ my god อาจจะใช้ต้องลดแล้วนะคะ
พีพีนฤบดินทร์นะครับ ชุดสีน้ำเงินม่วงนะคะ น้ำเงินลายตัด สีม่วง พร้อมทีมงานฟ้อนเสิร์ฟของเรามากกว่า 80 ชีวิตนะคะ
อามไปน้ำพระเอกนางเอกรู้ล่ะไปน้ำพระเอกนางเอกมามันเดท
ม่วงบูรินบ่เนี่ยคือของบูรินเนาะหลากหลายพี่น้อง
ไอ้ตั้มได้แต่งโมดไอ้ตั้มได้แต่ง
บอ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 
บ่ไหวเห็นบ่
เออเราล่างหัวหน้าได้ไหมตั้ม
แล้วเอาพูดไอ้แค้นบ่วะ
มาแล้ว
ไอ้ตื่นสวยบ่
บ่บอกบ่บอกเอาผู้นั้นผู้นี้แทน
บ่แล้วก็บ่บอกแค้น
ตาวัชราภรณ์
แต่ถ้าเบิ่งเชื่อตอนบ่าย 2ตัวแล้วท่าน
และองุ่น
เจมส์สุดีบ่มีหางบ่
ป๊าด
หางแหม ใส่
ใส่หางน้ำเริ่มจังอลังการ
แมันบ่
แจกไม่มีเรื่องได้ไงก่อน
มโนราก็ต้องมีหางธรรมดานั่นล่ะ แคมก็มาแล้วพี่น้อง
หางอยู่ใส่ ไล่บักใครผำ
หอยมึงใส่หางบ่ล่ะหอย เออมีหางอยู่
ไอ้ป่ามีมา ไอ้เนี่ยไอ้เหลือมต่อ ไอ้อันยายีไอ้จิมบอลต่อ
อันนี้คุยวี่ได้พี่น้อง
ขบวนพาเหรดหมอลำใจเกินร้อยพร้อมทำการแสดงแล้วค่ะ
กันเป็นคู่เป็นคู่นะคะ
ไม่อย่างง่ายกว่า เพราะว่า
มันอย่างมันเกิงเดือกเกิงเดือก
ข้างในมันอย่างนี้
มึงออกไปอย่าง
เรือไฟเรือไฟอีกนะเอก
เอามานี่มาไว้น้ำกู
เอาไปซื้อหอยหอน
เออ
ใจเย็นนะ คณิงโมด อาตายบีปามี่บอลยายีแคมรัด แบงค์จูน ตั้มเหลิมแนนแล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
ไอ้จูนบ่มีครูไอ้ตั้มก็สบาย
ไม่เป็นอย่าง
เอาฟอน
มันเหี่ยว
ไปของแถว
3 2 6 2 3 5
คืออะไรของ